ข่าวดีเฮกันทั่วไทยเลยนะคะ ครม.เคาะลดค่าไฟฟ้าก๊าซหุงต้ม น้ำมันดีเซล ลดรายจ่ายประชาชน สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่รับชมช่อง YouTube วันนี้ทางช่องก็ได้นำข่าวสารดีๆ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันเช่นเคยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการลดค่าไฟฟ้านะคะ แล้วก็ก๊าซหุงต้มและน้ำมันดีเซลนั่นเองตามที่กล่าวไปข้างต้นนะคะแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังเนื้อหาพร้อมๆกัน อย่าลืมให้กำลังใจทางช่อง ด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ เห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเนื้อหาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ที่ประชุมครม.นะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานะคะ เห็นชอบมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของประชาชน โดยแบ่งออกเป็นสองด้าน หนึ่ง คือมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านน้ำมันเชื้อเพลิง ตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร โดยปรับลดอัตราภาษีน้ำมันดีเซลลงนะคะ ประมาณ สองบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร เพื่อช่วยพยุงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล ช่วยเหลือประชาชนและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ และก็ตรึงราคาขายปลีกนะคะ ก๊าซหุงต้ม แอล พี จี ขนาด สิบห้า กิโลไว้ที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทนะคะ ต่อถังตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะสองนะคะ มาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้านะคะ อันนี้คือทุกคนรอคอยมากๆเลย ปรับลดอัตราค่าไฟฟ้า โดยปรับลดจากหน่วยละนะคะ สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ เหลือหน่วยละ สี่บาทสิบ สตางค์นั่นเองนะคะ โดยจะมีผลตั้งแต่รอบบิลของสิ้นเดือนนี้คือเดือนกันยายนนะคะ จนถึงเดือนธันวาคม คือก่อนหน้านี้มีประกาศลดแล้วนะคะซึ่งก็จะลดในสิ้นเดือนนี้แต่เป็น สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์นะคะ แต่พอเข้าครม.เมื่อวันที่ สิบสาม กันยาที่ผ่านมาก็มีการเคาะลดเพิ่มนะคะ เหลือที่ สี่บาทสิบ สตางค์นั่นเอง ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยนะคะ เพราะว่าค่าไฟแพงมากๆ และแพงทุกบ้านด้วยนะคะ คลิปข่าวสารนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพจของไทยคู่ฟ้าด้วยนะคะ ที่ได้โพสต์ข้อมูลข่าวสารดีๆไว้ และก็จะมีอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่คุณอนุวัฒน์ได้ทำคลิปออกมาเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข่าวสารนะคะ ทุกท่านสามารถติดตามเพจคุณอนุวัฒน์จัดให้ได้นะคะ มีผู้ติดตาม สาม ล้านกว่าคนนั่นคือเพจจริงนะคะ เดี๋ยวมาฟังคลิปคุณอนุวัฒน์กันเลยค่ะ
ประชุมครม.นัดแรกมีข่าวดีฮะเริ่มต้นด้วยพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพักหนี้เกษตรกรให้สามปีนะครับทั้งต้นทั้งดอก ลดค่าไฟให้นะครับ จากเดิม สี่บาท สี่สิบห้า สตางค์ก็จะเหลือ สี่บาท สิบ สตางค์ให้มีผลในรอบบิลของเดือนกันยายนนี้ ลดน้ำมันดีเซลนะครับ ให้เหลือลิตรละไม่ถึง สามสิบ บาท เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายน ส่วนเงินเดือนข้าราชการจะมีการเปลี่ยนแปลงในการจ่ายเงินเดือนนะครับ จากเดิมได้เดือนละหนึ่งครั้ง จะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้เดือนหนึ่งจ่ายเงินเดือนสองครั้งด้วยกัน ให้มีผล หนึ่ง มกราคมปีหน้าก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ยกเลิกวีซ่าฟรีชั่วคราว เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ ให้กับสองประเทศ ก็คือจีนและก็คาซัคสถานดูจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับ สำหรับการยกเลิกวีซ่าเข้าประเทศไทยชั่วคราวจะมีผลตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการทิ้งท้ายนะครับ ก็คือเห็นชอบให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับ ทำประชามติเพื่อศึกษาแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญนะครับ รายละเอียดต่างๆ เมื่อสักครู่เนี่ยคุณเศรษฐาแถลง เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยลองให้คณะโฆษก เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปต่อไปนะ
ส่วนเรื่องเงินของราชการนะคะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ กล่าวถึงแนวทางการแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการ สองรอบต่อเดือนว่าเป็นการจ่ายเงินเดือนเร็วขึ้น เพื่อให้ข้าราชการนำไปแบ่งเบาภาระหนี้สิน และเป็นทางเลือกโดยสมัครใจ รวมถึงเข้าใจกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีทั้งบวกและลบ ขอให้ช่วยกันติชมอย่างสร้างสรรค์ ข้อมูลนี้นะคะได้นำมาจากเพจของพรรคเพื่อไทยเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง แนวคิดแบ่งจ่ายเงินเดือนข้าราชการเป็นสองรอบ จะช่วยแบ่งเบาภาระนะคะ ให้คนที่มีหนี้สามารถนำไปจ่ายหนี้ได้เร็วขึ้น บางท่านที่บอกว่าเป็นเรื่องปัญหากระแสเงินสดของรัฐบาลนั้นไม่ใช่เลยนะคะ เพราะการจ่ายเงินเดือนเร็วขึ้น ทุกครึ่งเดือนและปลายเดือน ถ้าคนไม่มีหนี้ก็เก็บเงินไปลงทุน หรือฝากธนาคารได้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ข้อที่สอง นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า เข้าใจเป็นอย่างดีว่าการเสนอทางเลือกใหม่ อาจมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ แต่รัฐบาลบริหารประเทศโดยมีขีดจำกัดงบประมาณ เราจึงต้องคำนึงทุกมิติของการออกนโยบาย ที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ อะไรที่ไม่เป็นภาระงบประมาณ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เป็นโปรแกรมใหม่เท่านั้นว่าจะจ่ายอย่างไร โดยคำนึงถึงวินัยการเงินการคลัง พี่น้องข้าราชการระดับล่างที่มีภาระการเงิน ชักหน้าไม่ถึงหลัง ที่อาจต้องแบ่งจ่าย และทางกรมบัญชีกลาง ก็ทำทางเลือกให้ว่าจะทำแบบใด สาม นายกรัฐมนตรียืนยันว่า แนวคิดดังกล่าวได้สอบถามข้าราชการในทุกระดับ และคาดหวังว่าบริษัทต่างๆ อาจนำไปเป็นทางเลือก ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี ส่วนข้อกังวลเรื่องหนี้สินครู เชื่อว่าจะสามารถแบ่งจ่ายสองรอบ และสามารถพูดคุยกับสถาบันการเงินได้ ข้อที่สี่ สื่อมวลชนถามถึงเรื่องการขึ้นเงินเดือนข้าราชการหรือไม่นั้น นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าผลตอบแทนข้าราชการที่สูงขึ้น ถือเป็นแผนระยะยาว ต้องดูองค์กรโดยรวม ดูจำนวนข้าราชการที่เกษียณและที่รับเข้าใหม่ เรื่องปากท้องข้าราชการเป็นเรื่องใหญ่ที่อยู่ในใจคณะรัฐมนตรีอยู่แล้ว เพียงแต่รอให้พร้อมเท่านั้น แล้วจะแถลงให้ทราบอีกครั้ง เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด ข้อที่ห้า นายกรัฐมนตรีกล่าวทิ้งท้ายว่า ในการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก รัฐบาลพยายามจะออกนโยบายดีๆ ส่วนรายละเอียดและระยะเวลาจะต้องตามออกมา มติที่ออกมาอาจยังไม่ครบถ้วน ถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อความสุขของประชาชน ซึ่งรัฐบาลจะต้องสู้ต่อไป เพียงแต่ขอให้เป็นคำติชมที่สร้างสรรค์ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวของนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะคะ ที่ได้ออกมากล่าวกับประชาชนตามนี้เลยนะคะ ก็รอดูกันต่อไปนะคะว่านโยบายไหนจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องการพักหนี้เกษตรกรนะคะ ก็จะพักหนี้เป็นเวลา สาม ปีนะคะ ลดทั้งต้นและดอกนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เป็นเกษตรกรด้วยนะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะจะลดการพักหนี้ให้เป็นระยะเวลา สาม ปี และลดทั้งต้นทั้งดอกนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวกันอีกทีนะคะ ว่าการลดการพักหนี้ของเกษตรกรทั้งต้นและดอกเนี่ยจะต้องเป็นวงเงินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะต้องชำระแบบไหนยังไงนั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ